ก็สวัสดีพี่น้องชาว YouTube Facebook ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับช่อง The PAA PAPlEARN ครับ วันนี้ก็จะมารีวิวไฟรถนะครับผม นี่ครับ Zoomer x All New ปี สองพันสิบห้า ครับผม ระบบไฟครับ ไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผม ไฟตาแมวสองดวงนะครับ แล้วก็ไฟแฟกสองดวง ตัวนี้จะเป็นไฟมารุมนะครับ สีแดง แล้วก็ไฟมารุมสีแดงวิ่งนะครับ จะมีสองฝั่งสองเส้น นี่เป็นไฟสีทองนะครับ ธรรมดา อันนี้ไฟแฟกสีน้ำเงินแดงนะครับ แล้วก็จะมีเป็นไฟสีแดงวิ่งนะครับ มาลุม แล้วก็จะมีอยู่ข้างใต้เลยครับ ใต้ลำโพง เป็นไฟสีแดงติดไฟแบบนี้นะครับ หนึ่งตัวข้างใต้ อันนี้เป็นไฟมาลุมวิ่งเหมือนกันครับผม สามสีครับ น้ำเงินแดง ขาว เอ้ย เขียวด้วยมั้ง <laughs> สีสี แล้วก็ไฟข้างในนะครับ สีน้ำเงิน นี่เป็นไฟตามจังหวะเสียงเบสนะครับผม นี่ตัวแบตนะครับว่าเหลือกี่โวลต์ มีตรงข้างหน้าด้วยครับ อันนี้เป็นวัดรอบนะครับผม ครับ มีไฟ อันนี้จะมีรีโมทให้ด้วยนะครับ รีโมทปรับได้ เปิดรีโมทให้ดูนะครับ จะมีรีโมทนะครับ ปรับไฟได้ ปึ๊บ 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 ครับ จะเอาสีอะไรปรับได้ครับ โอเค ประมาณนี้ ข้างใต้รถนะครับผม ก็จะเป็นไฟแฟลชนะครับ สีขาว แล้วก็ไฟแฟลชน้ำเงินแดงนะครับ จะมีทั้งหมดตรงนี้ นี่สีขาว อันนี้น้ำเงินแดง แล้วก็จะเป็นไฟสีแดงนะครับ ตรงนี้ ข้างใต้นะครับ เป็นไฟสีชมพู ตรงนี้ ก็ไฟแฟลชนะครับ น้ำเงินแดง ข้างใต้ ครับ ข้างใต้ลำโพงนะครับ ที่ผมบอกเป็นไฟสีแดงครับ ติดอยู่ข้างใต้ อันนี้ ดูรอบๆครับ ปึ๊บ อันนี้ไฮไลท์ครับ ไฟแฟลชนะครับ น้ำเงินแดงตรงพัดลมนะครับ บนพัดลมระบายความร้อน ก็จะมีข้างในนะครับ ตัวนี้เวลาพัดลมวิ่งไม่โดนนะครับผม พอติดอยู่ตรงขอบ ข้างนอก อยู่ด้านใน สีทองนะครับ ประมาณนี้ครับผม โอเค ครับ ภาพรวม ก็ประมาณนี้ครับผม อ๋อ มีไฟนี่นะครับ สปอตไลท์ นี่ครับผม สี่หลอดนะครับ ปรับไฟต่ำไฟสูงได้นะครับผม ปึ๊บ นี่ครับ แล้วก็ปรับไฟสูงนะครับ ปึ๊บ อ่า ก็จะมีเป็นไฟตาแมวเพิ่มอีก ติดอีกสองดวงนะครับ เป็นทั้งหมดสี่ดวง ก็ตรงนี้นะครับ ติดเพิ่มอีก ข้างละสอง ครับ ก็ประมาณนี้ โอเค ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้คงจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับผม ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ